คุณอาครับ ที่นี่มันมีอันตรายร้ายแรงมากเลยเหรอครับ
หืม
อืมทำไมผมเห็นคุณลุงข้างๆบ้านเราต้องหวาดกลัวเวลามาเดินเล่นแถวๆนี้ครับ แล้วลูกชายเขาก็บอกว่าจะพาคุณลุงเขาอะมาเดินเล่นแถวๆนี้ แต่แกก็ปฏิเสธจนเสียงแข็งเลยล่ะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่ารู้ละคุณลุงที่อยู่ข้างๆบ้านเราใช่ไหม
ครับ
คือ คุณลุงแกเจอเรื่องไม่ดีมาก่อนนะน้องโฟ คุณลุงแกเจอเรื่องไม่ดีเพราะว่าเนี่ยน้องโฟเห็นไหมว่าเดี๋ยวนี้ที่นี่มันสวยไหม
สวยครับ
สวยใช่ไหมแต่เมื่อก่อนนะมันไม่ได้สวยแบบนี้
ทำไมเหรอครับ
มันมันไม่สวยแบบนี้มันไม่ปลอดภัยแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีกล้องวงจรปิด
อ๋อ
เนี่ยกล้องวงจรปิดที่น้องโฟเห็นไหม แล้วก็พวกไฟพวกเสาไฟพวกหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยไม่มี เมื่อก่อนมันเลยมืดๆแล้วมันก็อันตรายเวลามืดแล้วอันตรายถูกไหม แล้วทีนี้พอตอนกลางคืนปุ๊บคุณลุงแกเคยโดนจี้ด้วยไง
เหรอครับ
ใช่
โอ้
โดนปล้นเนี่ยแล้วทีนี้ นอนโรงพยาบาลนี่รู้สึกอาจำได้ประมาณเกือบอาทิตย์นะ คุณลุงแกก็เลยกลัวฝังใจมาจนถึงทุกวันนี้ไง
อ๋อ แสดงว่าที่ผมเห็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือเขามาประดับตกแต่งให้สวยขึ้นนะสิครับ
ใช่แล้วล่ะครับก็เพราะว่าสภากรุงเทพมหานครนี่แหละที่เขาอนุมัติงบประมาณในการปรับปรุงภูมิทัศน์ของเนี่ยพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็ปรับปรุงนี่ถนนเนี่ยเห็นไหมที่รอบๆเนี่ยถนนทุกสายเลยตึ๊ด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 ปรับปรุงหมดเลยแล้วนอกจากนั้นก็ให้กรุงเทพมหานครเนี่ยเขาเร่งให้ทีมงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรีบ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 ดำเนินการที่เรียบร้อยเพื่อที่จะสนับสนุนโครงการการปรับปรุงภูมิทัศน์ยังไงล่ะครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองเหรอครับคุณอา
ใช่แล้วน้องโฟ
ก็ตั้งแต่มาปรับปรุงภูมิทัศน์ก็รู้สึกดีขึ้นเยอะ เพราะสมัยก่อนก็มีพวก ที่เมาหยำเปแล้วก็ไปนั่งมีผู้หญิงหากินก็ไปหากินในนั้น ตั้งแต่ทำใหม่นี่ก็ไม่มีเลยแต่ก็มีทหารมาเฝ้าด้วย คนเดินเข้าไปไหว้ก็ปลอดภัย
เมื่อก่อนเนี้ย คนจะน้อยใช่ไหมไม่ค่อยมีคนมาเยอะอ่ะเดี๋ยวนี้คนมาเยอะมาไหว้ปู่ตากันเยอะแยะเพราะมันทำทำแบบว่าให้มันมีแบบว่าเป็น บางคนมาต่างประเทศเขาก็มาไหว้มาอะไรเนี้ยแบบว่าคนก็จะรู้จักเยอะเดี๋ยวนี้มันหนึ่งมีอุโมงค์ข้ามได้สะดวกสบายอะไรแบบเนี้ยทุกอย่าง ปลอดภัยดี
อ่าตรงมีอุโมงค์เนี่ยจะดีมากเลยคือไม่ต้องไปวิ่งเสี่ยงไอ้ตรงถนนนะครับเพราะช่วงเย็นๆเนี่ยรถค่อนข้างจะเยอะแล้วคนจะมาวิ่งเยอะด้วย
การปรับปรุงภูมิทัศน์ของบริเวณวงเวียนใหญ่นะคะหรือสมเด็จพระเจ้าตากเเคยมีเรื่องร้องเรียนค่ะเรื่องความปลอดภัยสภากทมพอทราบเรื่องก็พิจารณางบเพื่ออนุมัติแล้วก็คณะก็เห็นด้วยนะคะเพราะว่า ในการที่มีไฟฟ้าส่องสว่างติดให้นะคะมีกล้องคอยจับโจรผู้ร้ายถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็จะได้เห็นว่าตรงนี้ดูเด่นเป็นสง่างามแล้วก็เหมาะสมที่จะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากนะคะซึ่งจะยืนอยู่คู่วงเวียนใหญ่ ก็เป็นอะไรซึ่งทางคณะพวกเราเห็นด้วยนะคะซึ่งอนาคตถ้าจะปรับปรุงเพิ่มส่วนไหนเนี่ยก็คิดว่า น่าจะมีอีกเพิ่มอีกต่อไปเพราะว่าจะมีส่วนหนึ่งเป็นสะพานทางข้าม ยังบดบังอยู่บางส่วนเป็นไปได้ก็น่าจะต้องขยายตรงนั้นต่อแล้วก็ทำให้ ให้โล่งเพื่อที่จะมองเห็นได้ชัดทุกเส้นทางนะคะ
คุณอาครับถ่ายรูปให้ผมหน่อยครับผมจะไปโชว์ให้ลุงแกดูว่าที่เนี่ยสวยขนาดไหนถ่ายเยอะๆเลยครับคุณอา
อ๋อจะเอารูปไปโชว์ลุงใช่ไหม
ครับ
ได้ลุงแกจะได้ไม่ต้องไปกลัวเนาะ อ่างั้นถ่ายเก๊กหล่อๆเลยนะหนึ่งสอง สุดยอด โหน่าจะไปเป็นนายแบบนะ
รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ